สวัสดีค่ะน้องชื่ออะไรคะ
ชื่อลิตาค่ะ
อ่าวันนี้ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นมากค่ะ
สัมภาษณ์ยากไหมคะ
ไม่ค่อยยากเท่าไหร่อาจารย์ friendly ค่ะ
เดินทางมาไกลไหมคะเนี่ย
ไกลค่ะประมาณชั่วโมงกว่า
อ๋อ ถ้าเกิดน้องติดที่นี่เนี่ยน้องอยากเรียนที่นี่ไหมคะหรือว่ายังมีที่อื่นอีก
อยากเรียนที่นี่
อ่าน้องอยากเรียนที่นี่นะคะ ก็ขอให้โชคดีนะคะน้องค่ะขอให้โชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หนูชื่ออะไรมาจากไหน
ชื่อภูริวัฒน์มันพิบูลครับมาจากโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์กาญจนบุรีครับ
ตื่นเต้นปะมาสัมภาษณ์วันนี้
ก็ตื่นเต้นอยู่ครับตื่นเต้น
แล้วสาเหตุที่เข้าสาขานี้เพราะอะไรคะ
เพราะว่าผมได้รับแรงบันดาลใจมาจากพี่ชายผมครับเขาก็จบมาจากสาขานี้เหมือนกันแล้วเขาก็ไปทำงานแล้วเขาก็ประสบความสำเร็จผมก็เลยอยากจะได้แบบเขาบ้างครับผม
ดีมากๆขอให้ติดติดแน่นอน
ครับผมครับ
เดี๋ยวขอ contact ไว้หน่อยนะคะ
ครับผม ชื่อ Facebook ใช่ไหมเป็นชื่อเป็นตัวสะกดเลยสะกดชื่อไปเลยครับว่าอะไรแต่ เป็น POORIWATBANUI เอ้ย BANPIB เอ้ย BOON ครับ
อ๋อโอเคเดี๋ยวขึ้น contact ไว้ให้ด้านล่างนี้นะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้พี่มาขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะชื่ออะไรแล้วก็มาจากจังหวัดไหนกัน
ชื่อนายค่ะ มาจากนครปฐมค่ะ
น้องนาย
ไนท์
ไนท์
ชื่อออนค่ะมาจากสมุทรปราการค่ะ
ชื่อบีมค่ะมาจากราชบุรีค่ะ
ชื่อทีอาร์ครับมาจากฉะเชิงเทรา
โอ้ไกลนะฉะเชิงเทราไกลอีกแล้ว อ่ะคำถามต่อไปจะถามว่าไปสัมภาษณ์มากันใช่ไหมคะเมื่อกี้เป็นยังไงบ้างยากไหม
ไม่ยากค่ะ อาจารย์เป็นกันเองมากค่ะ
ใจดี
ใจดี
ไม่ยากค่ะเมาฉ่ำค่ะ
ชอบ
ไม่ยากค่ะถามแบบเป็นกันเองไม่มีทางการเลย
ง่ายมากเลยครับถามแบบสารทุกข์สุขดิบครับ
สารทุกข์สุขดิบโอเคแล้วก็สาเหตุที่น้องๆมาเลือกเข้าเรียนสาขานี้เพราะอะไร
อยากมีบริษัทเป็นของตัวเองค่ะ Wow.
เลิศ เอาพี่ไปเป็นพนักงาน
เออชื่นชอบในการแบบ เกี่ยวกับแบบพวกควบคุมอะไรพวกโรงงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากเข้าไปมีส่วนร่วมในนั้น
อืม โอเค
อย่าเป็นผู้จัดการนะคะ
ผู้จัดการ
ชื่นชอบแล้วก็ตอนเรียนมันน่าตื่นเต้นดีครับ
อ่ะตอนเรียนมันน่าตื่นเต้นโอเคแล้วคำถามที่อยากจะถามรุ่นพี่หรือสิ่งที่อยากรู้ว่าแบบมาเรียนเป็นยังไงอะไรนู่นนี่มีใครมีคำถามไหม อ่ะถามว่า
วิศวะเรียนแล้วมีเวลานอนไหมคะ
มีเวลานอนไหมได้นอนด้วยเหรอถามงี้ดีกว่ามีขึ้นอยู่กับเรา manage เวลาได้เลยโอเคก็ขอขอบคุณน้องๆมากนะคะขอให้ติดแล้วก็โชคดีกันทุกคนเลยค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้พี่จะมาขอสัมภาษณ์น้องๆนะคะ แต่ละคนชื่ออะไรแล้วก็มาจังหวัดไหนกันคะ
ผมชื่อฟิล์มครับมาจากสมุทรสาครครับ
บีม
ชื่อข้าวหอมค่ะมาจากชลบุรีค่ะ
ข้าวหอม
ชื่อพิมพ์ค่ะมาจากนครปฐมค่ะ
อ้าวน้องพิมพ์นะคะโอเคแล้ว ทำไมถึงอยากเลือกเรียนสาขานี้คะ
เพราะว่าวิศวกรรมโลจิสติกเนี่ยมันสามารถแบบปรับตัวไปในยุคต่างๆได้
อืม
ผมก็เลยชอบขนส่งแล้วด้วยก็เลยชอบ
โอเค น้องข้าวหอม
เพราะว่า เพราะว่ารู้สึกว่าในโลจิสติกมันสามารถต่อยอดได้หลายๆงานนะคะสามารถทำได้หลายๆงานไม่จำเป็นต้องทำในแบบโรงงานอะไรอย่างนี้ได้สามารถทำแบบในข้าราชการอะไรอย่างนี้ได้
คนสุดท้ายละค่ะ
หนูเลือกอุตสาหการค่ะหนูรู้สึกว่าอุตสาหการสามารถทำได้งานได้หลากหลายทำงานได้ครอบคลุมค่ะแล้วก็สามารถ นำไปประยุกต์ใช้ได้หลายๆอย่างเหมือนกันค่ะ
อ่ะโอเคเหตุผลมีเหตุผลมากแล้วอ่ะไปสัมภาษณ์มากันใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้างอาจารย์ถามยากไหม
อาจารย์ก็ถามไม่ได้ยากมากนะครับก็คุยเล่นแนะนำได้ดีมากเลยครับ
อาจารย์ไม่ได้ถามอะไรเยอะเลยค่ะแค่ถามว่ามั่นใจใช่ไหมที่จะเรียนที่นี่อะไรเงี้ยค่ะแบบไหวใช่ไหมอะไรทำนองเนี้ยค่ะใช่
คนสุดท้ายล่ะ
ไม่ยากเลยค่ะอาจารย์ก็ถามเกี่ยวกับว่าทำไมถึงเลือกสาขานี้มากกว่าแล้วก็คำแนะนำได้ดีมากเลยค่ะ
โอเคก็สุดท้ายขอให้ติดกันทุกคนนะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะชื่ออะไรมาจากจังหวัดไหน
ชื่ออุ้มทรัพย์มาจากนครปฐมค่ะ
อ่ะพี่ขอถามว่าสิ่งที่เราคาดหวังว่ามาเรียนแล้วจะได้เจอคืออะไรคะ
คือประสบการณ์ดีๆจากการเรียนรู้ที่นี่ค่ะ ประสบการณ์แบบหลากหลายรูปแบบที่เราต้องเจอในการเรียนนะคะ
อืม แล้วสิ่งที่อยากถามรุ่นพี่อะไรอ่ะเป็นเรื่องอะไรก็ได้เรื่องการเรียนเรื่องคุณครูอาจารย์สภาพแวดล้อมถามได้หมดเลยค่ะ
ต้องถามว่าแบบแถวนี้มีอะไรเด็ดไหมพี่
แถวนี้มีอะไรเด็ดก็ อืม ค่ะก็ขอขอบคุณนะคะที่มาสัมภาษณ์สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรมาจากจังหวัดไหนเอ่ย
ชื่อคิวครับมาจากจังหวัดสระบุรี
สาเหตุที่เลือกเรียน IE
ก็เพราะว่าชอบด้านนี้แล้วก็ พ่อมาทางด้านนี้ด้วยก็เลย อยากเรียน
โอเคค่ะแล้วมีคำถามอะไรที่อยากถามรุ่นพี่ไหมคะ
ก็อยากถามว่า สายนี้เรียนยากไหมครับ
ถามว่าเรียนยากไหมมันก็ในระดับหนึ่งแต่ไม่ได้ยากมากขอแค่เราพยายามแล้วก็ขยันตั้งใจเรียน ก็ผ่าน
แล้วก็มี ภาษาอังกฤษใช้เยอะไหม
น้อยแทบไม่ใช้เลยแต่ไม่รู้นะในปีถัดๆไปก็อาจจะใช้ โอเคขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะตื่นเต้นกันไหมสัมภาษณ์วันนี้ ตื่นเต้นโอเคพี่ขอถามว่าชื่ออะไรมาจากจังหวัดไหนกันคนแรก
ชื่อเสกมาจากจังหวัดระยองครับ
เส
เสกเสก
เสมาไกลมากเลยระยอง
หมวยค่ะมาจากสระบุรีค่ะ
แพรวค่ะมาจากจังหวัดสมุทรสาคร
อ่าโอเคแล้วพี่ขอถามว่าสาเหตุที่เลือกเรียนสาขานี้
ชอบวิศวะแล้วก็พ่อเป็นวิศวะเหมือน เลย
ค่ะก็อุตสาหการก็เหมือนได้เรียนครอบคลุมในทุกหลายๆด้านแล้วก็สามารถประกอบอาชีพได้ไปหลายทางได้ค่ะ
น้องแพท
สายงานกว้างแล้วก็พ่อแม่ทำงานด้านนี้
อ๋อ โอเคค่ะก็ขอขอบคุณนะคะขอให้โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตื่นเต้นไหมมาสัมภาษณ์ เดี๋ยวพี่ขอถามก่อนเลยว่าชื่ออะไรมาจากจังหวัดไหนกัน
ชื่อจิค่ะมาจากสุพรรณค่ะ
จิ
ชื่อสแตมค่ะมาจากจังหวัดกาญค่ะ
ชื่อหลังครับมาจากสมุทรสาครครับ
โอเคแล้วสิ่งที่พี่จะถามต่อไปก็คือว่าสิ่งที่พวกเราคาดหวังเมื่อมาเรียนที่นี่สิ่งที่แบบคาดหวังว่าจะต้องเจอสิ่งเนี้ยเมื่อมาเรียน อ่ะโอเคเริ่มที่น้อง
ขอเจอที่สังคมดีๆค่ะเจอเพื่อนดีๆ feel แบบเพื่อนมัธยมอย่างเงี้ยค่ะ
ฟีเพื่อนมาเลย
อยากเจออาจารย์ที่ดีๆค่ะใจดีไม่ดุ
ไม่ต้องขำดีอยู่แล้วอาจารย์อะ
ขอให้เจอเพื่อนที่ดีกับอาจารย์ที่ใจดีก็พอแล้วครับ
โอเคแล้วสิ่งที่อยากถามรุ่นพี่สิ่งที่อยากรู้ อ่ะน้องจิ สิ่งที่อยากถามรุ่นพี่
ละแวกไหนสนุกสุดคะ
แล้วแวกไหนสนุกสุดหมายถึงการละเล่น เดี๋ยวพี่พาไป
ร้านอาหารไหนอร่อยที่สุดคะในหมอ
ร้านอาหารอร่อยอร่อยสุดไม่มีอร่อยกระจายกระจายสำหรับพี่ก๋วยเตี๋ยวต้องวิทวะขาหมูเพชรรัตตอนเย็นก็จะมีอินดี้โอเคอยู่แถว
อยากถามรุ่นพี่ว่าการเป็นอยู่ที่นี่ดีไหมครับ
การเป็นอยู่ที่นี่ดีไหมก็ดีก็ดีแต่มันก็ดีแหละขึ้นอยู่กับเราปรับตัว โอเคก็ขอขอบคุณน้องๆนะคะขอให้โชคดีกับรั้วมหาวิทยาลัยค่ะขอบคุณค่ะ